คลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการดูแลผิวของแฮกกันครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับแฮกอีกแล้วนะครับที่ Buthack EasyFit นะครับแต่ว่าสิ่งที่แฮกจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยแฮกจะมาตอบคอมเมนต์ที่หลายๆคนชอบถามกันว่ามีวิธีการดูแลผิวยังไงบ้างนะครับแฮกว่าแฮกก็ไม่ได้ผิวดีอะไรมากนะครับแต่ว่าแฮกอาจจะดูผิวขาวแค่นั้นเองแฮกเป็นคนผิวขาวเหลืองนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแฮกจะพาไปดูว่าเคล็ดลับการดูแลผิวของแฮกเนี่ยมันมีอะไรบ้างหลายๆคนทำตามได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากต้องเท้าความนี้ก่อนเลยว่าคุณพ่อคุณแม่แฮกเนี่ยเขาผิวดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยจะผิวค่อนข้างดีมากเลยจริงๆเนี่ยในบ้านเนี่ยแฮกไม่ได้เป็นคนที่ผิวดีที่สุดนะพี่สาวแฮกที่ชื่อเจมินนะผิวดีกว่าแฮก ผิวแบบออร่ามากอ่ะเหตุผลแรกคือกรรมพันธุ์เหตุผลที่2คือการกินน้ำครับเอาจริงแฮกไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองเป็นคนกินน้ำเยอะนะจนวันหนึ่งแฮกมานั่งนับว่าแฮกกินน้ำเท่าไหร่ซึ่งแฮกก็ จำไม่ได้ <laughs> เอาจริงอะรู้สึกว่าถ้าแฮกนั่งนับอะแฮกจะกินน้ำอยู่ที่วันละประมาณ 4-5 ขวดเล็กขวดหนึ่งมันตีไปประมาณเท่าไหร่500มิลลิลิตร5ขวดก็ 2,500 มิลลิลิตร1ลิตรมีเท่าไหร่1ลิตรมี 1,000 มิลลิลิตรป่ะ แฮกจำไม่ผิดแฮกคิดว่าการกินน้ำเยอะเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แฮกผิวดีด้วยนะครับเหตุผลที่3ก็คือการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายช่วยทำให้ผิวดียังไงนะครับตะกี้ stun ไปแป๊บนึงเพราะว่าจำได้ว่าการออกกำลังกายมันช่วยทำให้หน้าใสนะฮะที่เคยรู้มาพูดนี้ดีกว่าแต่ว่าลืมไปแล้วว่าเพราะอะไรนะฮะก็เลยลองไป search ดูว่าเอ๊ะ การออกกำลังกายมันช่วยทำให้หน้าใสจริงๆหรือว่าเราจำผิดการออกกำลังกายช่วยทำให้หน้าใสนะครับแม็กไปอ่านมาเขาบอกว่าพอหัวใจเราสูบฉีดเนี่ยมันก็จะทำให้ลำเลียงออกซิเจนไปสู่ร่างกายได้ดีครับผมแล้วมันก็เลยจะทำให้มันแบบไปหล่อเลี้ยงเซลล์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำให้ผิวเราดีนะฮะอันนี้คือที่แฮกไปอ่านมาเมื่อกี้แต่ว่าที่แฮกจำได้แฮกรู้สึกว่ามันจะมีเหมือนกับว่าเวลาพอมันร้อนอย่างเงี้ยออกกำลังกายมันร้อนใช่ไหมต่อมเหงื่อมันก็จะแบบเปิดออกมาใช่ไหมหลุมขนมันก็จะเปิดมาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สิ่งสกปรกแบบออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันสำคัญตรงที่ตอนที่ออกกำลังกายเสร็จอ่ะก็ต้องล้างหน้าให้มันสะอาดด้วยนะครับแต่ว่าอย่าบ่อยเกินไปเพราะว่าผิวมันจะแห้งนะอย่างแฮกอะเวลาออกกำลังกายเวลาเล่นบาสอย่างเงี้ยเหงื่อซกเลยเวลาเล่นเสร็จอย่างเงี้ยแฮกก็จะไปล้างหน้าก่อนนะครับอาจจะไม่ได้ใช้โฟมนะแฮกไม่ได้พกโฟมไปข้างนอกนะครับแต่ว่าไปล้างน้ำเปล่าให้มันสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงขั้นล้างหัวด้วยเลยให้หัวเปียกแฉะไปเลยคือเหงื่อออกมันดีแต่อย่าให้มันหมักหมมเข้าใจไหมแล้วก็เหตุผลต่อไปเหตุผลข้อที่4ของแฮกนะครับก็คือแฮกอะมา drip ผิวที่โรงพยาบาลเลอรักครับผมต้องพูดงี้ก่อนว่าอย่าสงสัยว่าแฮกทำอะไรอยู่ คือแฮกอะแปะยาชาอยู่เพราะว่าเดี๋ยวแฮกจะไปทำ Ulthera นะฮะซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า Ulthera คืออะไรทำทำไมดียังไงดีกว่า HIFU ยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ข้างใต้นะครับแต่ว่าแฮกจะมาพูดเรื่องนี้ก่อนตอนแรกอะแฮกไม่เคยเชื่อเลยว่าการ drip ผิวเนี่ยมันจะทำให้ผิวอะดู เปล่งปลั่งขึ้นหรือว่าผิวใสขึ้นได้จริงขนาดนั้นนะฮะจนได้มาลองทำทางที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นี่แหละเวลาที่มีทางคลินิกอะไรเงี้ยทักมาหาแฮกเนี่ยจะมีการเสนอให้ drip ผิวเนี่ยเยอะมากซึ่งแฮกไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองต้องทำเพราะรู้สึกว่าผิวเราไม่ได้มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะฮะจนได้มาลองทำถึงได้รู้ว่าพอเราทำไปเนี่ยมันมีคนที่ทักเราเยอะขึ้นว่าเฮ้ยทำอะไรมาทำไมผิวขาวขึ้นจังผิวใสขึ้นจังนะฮะอันนี้อาจจะดูขายตรงนิดนึงนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้แฮกดูผิวขาวใสขึ้นจริงๆจนเวลาแฮกถ่ายคลิปอย่างเงี้ยแฮกไม่เคยแต่งหน้าเลยเต็มที่แฮกก็คือทาลิปให้ปากมันมีสีบ้างถ้าเกิดมีโอกาสนะครับให้ลองมา drip ผิวดูการทาครีมมันก็ช่วยแต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดสมมติเราดีจากข้างในเวลาเราทาครีมข้างนอกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการกินวิตามินต่างๆเนี่ยถามว่ามันช่วยไหมมันช่วยนะครับแต่ว่าลองเปรียบเทียบเหมือนการกินสมมติเราได้วิตามิน100มิลลิกรัมทำให้ผิวดีขึ้นใช่ไหมสมมติเรากินไป100มิลลิกรัมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า100มิลลิกรัมเนี่ยเราจะได้รับ100มิลลิกรัมเข้าใจปะกว่าที่มันจะผ่านกระบวนการต่างๆเนี่ยนู่นนี่นั่นเนี่ยเราอาจจะได้จริงๆอ่ะแค่50อาจจะได้แค่ครึ่งเดียวด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าไอการที่เรา drip เข้าไปเนี่ยมันคือการเอาเข้าสู่เส้นเลือดเราเลยแล้วมันก็จะดูดซึมทางเซลล์ตรงนั้นเลยนะฮะแปลว่ามันได้รับเต็มๆอันนี้ถึงบอกว่าทำไมมันถึงดีจากข้างในนะฮะแล้วมันก็ทำให้มีคนมาทักแฮกเยอะขึ้นเรื่องนี้จริงๆนะฮะส่วนถ้าเกิดสมมติใครถามแฮกนะครับว่าไป drip วิตามินเนี่ยที่ drip สูตรไหนอันนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้คือมันมีหลายสูตรมากสูตรสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายช่วย burn ไขมันยังมีเลยซึ่งมันก็ใหม่มากสำหรับแฮกเพราะแฮกก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีนะฮะแต่ถ้าเกิดใครถามว่าแฮกใช้สูตรไหนนะครับแฮกจะใช้สูตรที่มันชื่อว่า Baby Bright นะฮะนี่นะครับซึ่งแฮกก็ไม่รู้เหมือนกันมันชื่อสูตรผิวสัมผัสเนียนนุ่มนะซึ่งแฮกก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่มันทำให้ขาวขึ้นด้วยใช่ไหม สูตรนี้มันจะทำให้ขาวขึ้นด้วยแต่แบบว่าไม่ได้เร่งรีบจะค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะใครที่ผิวขาวอยู่แล้วก็มาทำตัวนี้นะครับให้ผิวมันมีออร่าขึ้นเนียนเนียนขึ้นเนียนนุ่มจับแล้วน่าจับต่อพวกนี้ดีกว่า ครับแล้วถ้าเกิดสมมติอยากรู้ราคาเท่าไหร่ก็ลองทักไปทางเพจดูนะฮะว่าราคาเท่าไหร่เพราะเขามีแอดมินรอตอบอยู่แล้วไม่ว่าจะช่องทางไหนนะครับส่วนสำหรับใครที่อยากได้สูตรที่แบบ ไม่ไหวแล้วฉันจะขาวขึ้นให้ได้เห็นเขาบอกว่ามีสูตร Creation Speed White นี่เป็นสูตรเร่งผิวขาวคูณ3เท่าที่แฮกถามมาเห็นเขาบอกว่ามันเป็นสูตรเอ็กต้าพิเศษเลยนะฮะก็คือใครอยากขาวแบบด่วนๆก็ต้องเป็นตัวนี้นะฮะซึ่งเอาจริงแฮกไม่ค่อยรู้ลึกอะไรเกี่ยวกับพวก IV Drip หรอกแต่ว่าตัวที่แฮกทำก็เป็น Baby Bright เนี่ยแหละแต่ใครอยากขาวรัวๆเร็วๆก็ตัวนี้ฮะธรรมดาเหมือนที่แฮกบอกคือแฮกไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าแฮกจะขาวขึ้นไหมหรือผิวดีขึ้นไหมนะผิวแฮกมันอยู่กลางๆไปค่อนข้างดีพอได้กรรมพันธุ์กินน้ำเยอะออกกำลังกายคิดดูนะว่าคนที่ผิวกลางๆค่อนข้างดีอย่างแฮกอยู่แล้วอะยังมีคนมาทักว่าไปทำอะไรมาผิวดีขึ้นก็อยากให้ไปลองดูกันนะฮะสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่แปลกที่ว่าหมายความว่าฉันดูแลตัวเองเพราะฉันอยากจะสวยอะไรอย่างนี้แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชายเนี่ยก็อยากให้มองด้วยว่ามันก็ไม่แปลกเหมือนกันที่ผู้ชายจะดูแลตัวเองนะฮะสมัยนี้ผู้หญิงอย่าหยุดสวยผู้ชายก็อย่าหยุดหล่อเหมือนกันนอกจากจะหุ่นดีแล้ว มีกล้ามแล้วเราก็ต้องดูแลผิวพรรณอะไรอย่างงี้ให้มันดีด้วยนะครับเชื่อเถอะว่ามันทำให้เราดูมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยนะฮะและคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับว่าทำไมแฮกผิวดีนะครับก็เนี่ยแหละ4เหตุผลหลักๆก็คือกรรมพันธุ์จากพ่อแม่2กินน้ำเยอะ3คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะฮะ4เนี่ยคือการมา drip ผิวที่นี่นะครับก็ลองมา drip วิตามินกันดูนะฮะว่าเป็นยังไงกันนะฮะสำหรับคลิปนี้แฮกก็ลาไปก่อนนะฮะทุกคนหรือว่าถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็ลองทักมาถามแฮกก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีสูตรแบบผิวขาวเหลืองอยากให้เป็นยังไงด้วยอย่างนี้ใช่ปะก็ลองทักไปถามแอดมินได้เลยนะเขาให้ข้อมูลละเอียดอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าแฮกเป็นคนค่อนข้างขี้เสือกอยู่แล้วแฮกก็จะถามเขาเยอะหน่อยนะฮะก็ลองไปดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละฮะฝากกด love ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะผมโอเคครับบ๊ายบาย